เมนูวันนี้นะครับ ไก่หลงเมียนะครับเอาขั้นตอนแรกสับไก่นะครับ สับไก่ก่อนให้ละเอียดนะครับ สับสับสับเลย สับให้ สับเสร็จแล้วนะครับ โขลกเลยครับโขลกกระเทียมพริก กระเทียมพริกนะครับ ให้เข้ากันรากผักชีด้วยนะครับโขลกให้เข้ากันสไตล์ขี้เหล้าแล้วแต่จะใส่ไปนะครับ เอาใส่ตะไคร้ไปด้วยหั่นตะไคร้ไปด้วย ใส่ตะไคร้ไปด้วยนะครับ ใส่ไป ตามที่เราต้องการเลยนะครับ เสร็จแล้ว ใส่หอมแดงด้วยครับ หอมแดงก็ไม่ต้องใส่เยอะเท่าไหร่นิดนึงก็พอ โอเคครับ หอมแดงเสร็จแล้วนะครับ ตำให้ละเอียดแล้วก็ใส่กระเทียมนิดนึง เทียมนิดนึงนะครับ พริกไทยลงถุงหนึ่งก็พอใส่มันหอมนะครับ พริกไทยตำให้ละเอียดเลย เสร็จแล้วนะครับติดไฟนะของผมจะใช้เป็นเตาถ่านนะครับกระทะมาเลย เสร็จแล้วคั่วพริกกับไก่ให้สุกนะครับสุกแต่พอดีสุกพอดีแล้วเติมน้ำลงไปนะครับ คั่วให้มันจะได้หอมๆนะ หอม เตาถ่านด้วยนะครับ กระทะกับถ่านนี่ถ้าใช้ดีๆเนี่ยหอมมากเลยนะครับ สูตรบ้านๆนะครับสไตล์ขี้เหล้า ทำเป็นกับแกล้มก็ดีนะครับ หรือจะทำกินเป็นกับข้าวก็ยิ่งอร่อยนะครับสูตรนี้เมียชอบมากเลยนะครับ เติมผงนัวลงไปแล้วแต่เราจะชอบน้ำปลานิดนึง ซอสลงไป ใส่ใบมะกรูดเสร็จแล้วนะครับโอเค